ไปดูการจับมือระหว่างภาคเหนือและภาคใต้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ททท.ภาคเหนือครับชวนชาวใต้แอ่วเหนือกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวข้ามภูมิภาคในกิจกรรมสิงห์เหนือพบเสือใต้นำผู้ประกอบการเจรจาธุรกิจเชื่อมโยงการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการท่องเที่ยวภาคเหนือในฐานะผู้ขายหรือ seller จำนวน ห้าสิบ รายล่องใต้ร่วมเจรจาธุรกิจหรือ Table Top Sale นะครับร่วมกับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงกว่า หกสิบ รายในกิจกรรมสิงห์เหนือพบเสือใต้เพื่อกระตุ้นการเดินทางข้ามภูมิภาคระหว่างภาคเหนือและภาคใต้รวมทั้งเป็นการรักษาความสัมพันธ์กับผู้ประกอบการรายเดิมและขยายฐานคู่ค้าทางธุรกิจรายใหม่ให้มากขึ้นนางสาวสรัตน์สวดีอาสาสรรพกิจผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าททท.ได้จัดงานส่งเสริมการขายเชื่อมโยงภาคเหนือและภาคใต้ในกิจกรรมสิงห์เหนือพบเสือใต้เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ จังหวัดเชียงรายซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากการเจรจาแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ารวมถึงโปรแกรมการท่องเที่ยวระหว่างผู้ประกอบการภาคเหนือและภาคใต้ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวทั้งที่เดินทางด้วยรถยนต์เครื่องบินเข้าสู่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้น
ดังนั้น ททท.จึงได้ทำการตลาดเชิงรุกอย่างเต็มกำลังนะคะ ทั้งการประชาสัมพันธ์และกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย จึงได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้น โดยคาดว่าจะช่วยสร้างการรับรู้และกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เดินทางมาในฤดูการท่องเที่ยวของภาคเหนือ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์ของภาคเหนือทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดค่ะ
ภาพนะคะเราก็จึงอยากจะเชิญชวนคนใต้เนี่ยให้ไปเที่ยวภาคเหนือเพิ่มมากขึ้นนะคะเห็นว่าคนใต้นี่มีศักยภาพหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่เขาเวลาเขาเดินทางเนี่ยด้วย งานวิจัยที่เราพบเนี่ยเขาก็จะเดินทางพร้อมครอบครัวนะคะแล้วก็เพื่อนฝูงนะคะซึ่งก็จะเป็นกลุ่มใหญ่นะคะในลักษณะการเดินทางแบบนี้เนี่ยไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยมันก็ทำให้มันมี ทั้งเรื่องของจำนวนและเรื่องของการเข้าไปกระจายรายได้ในส่วนของภาคเหนือได้ด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะนิสัยของคนใต้ที่มีมีความสนุกสนานนะคะแล้วก็วัฒนธรรมที่แตกต่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของวัฒนธรรมที่แตกต่างชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างนะคะสภาพของภูมิประเทศที่แตกต่างเนี่ยมันก็น่าจะทำให้คนใต้เนี่ยได้ไปมีประสบการณ์ที่ดีที่สนุกสนานแล้วก็ที่มีความชื่นอกชื่นใจในภาคเหนือได้พร้อม